สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่KamikazeGMBP นะฮะ Tuning นะครับ ผมในนามของ kamikazegmbp นะฮะร้านขายของแต่งแท้รถเบนซ์นะครับ มีความภูมิใจนำเสนอนะฮะกองทัพเบาะ AMG Recaro เบาะนี้เป็นเบาะ brand new นะครับ ปีล่าสุด 2020 นะครับ ที่มีผลิตนะฮะ 2021 ยังไม่มีผลิตนะครับ ผลิตน่าจะกลางปีนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นเบาะของทั้ง cls 53 AMG GT 63 E 63 C 63 GLC 63 A45 CLA 45 GLA 45 มีทั้งคูเป้แล้วก็ซาลูนก็คือ 4 ประตูนะครับ ทั้งหมดสังเกตดูนะครับว่าที่ผมสั่งมาเนี่ยจะเป็นตัวที่หายากมากๆ เนื่องจากว่าภายในมันจะ match กับ interior เดิมของรถที่จะเอาไปใส่ ก็คือเป็นเบาะดำนะฮะ stitching แดง หนังเป็นทั้ง perforate Nappa หนังรูที่มี ventilate seat แล้วก็เป็น Dimanica คล้ายๆกับ Alcantara นะฮะ ไล่ชมกันไปเลยนะฮะ จริงๆ สังเกตที่ผมมี marking ไว้เนี่ยก็คือเพื่อให้รู้นะว่ามันเป็นคู่ของใครอย่าง AA เนี่ยก็คือคู่มันนะฮะ แล้วก็จะมีตัวหนังสือเล็ก ๆ เขียนไว้ว่าตัวนี้อย่างตัวนี้ A เนี่ยฮะเป็นของ C Coupe นะฮะก็คือเป็นของทั้ง C Coupe ทั้ง E Coupe นะฮะ E 2 3 8 C แล้วก็ C 205 ที่เป็นตัวคูเป้นะครับ ตัวนี้เป็น Dimanica นะฮะเป็นหนัง Dimanica นะฮะแล้วก็เป็น Nappa ผสมนะครับแล้วก็เดินด้ายแดงครับ สังเกตที่ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นของตัวคูเป้จะมีสลักตรงนี้ครับ นี่ฮะนี่นะฮะนี่ฮะสามารถขยับได้ เห็นไหมฮะถ้าเป็นเบาะของตัวคูเป้นะครับ แต่ถ้าเป็นเบาะของตัว 4 ประตู จะไม่มีไอตัวพนักโยกที่ดันแล้วอัตโนมัติสไลด์เดินหน้าไปนะครับนี่ฮะแล้วในชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยนะจะมีพิเศษอยู่ตัวหนึ่งนะฮะแถวที่ 3 ด้านขวามือครับ ตัวนู้นครับ สังเกตนะฮะมันจะมีขีดแดงยาวมาด้วยฮะแล้วก็ในระหว่างร่องที่เป็น horizontal นะฮะก็จะมี stitching แดงมาด้วย ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ คือมันจะเหมือนกันหมดเลยทั้งเกือบทั้งหมดนะฮะ แต่ว่ามันจะมีเบาะตัวนี้ฮะที่พิเศษไม่เหมือนคนอื่นเขาอะนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะของตัว 213 E 63 ซึ่งใส่กับ AMG GT 63 ได้ครับ นี่ครับ อันนี้คือเบาะ brand new นะฮะ ไม่มีการ refurb direct ship ตรงจากเยอรมันมานะครับ ใส่มาในลังที่บรรจุกับหัวกับหาง ลังละคู่ก็คือ 2 ตัวนะครับ ตอนนี้ available มีได้แค่นี้ที่ผมมีสต็อกนะฮะ อันนี้ก็ทั้งหมดนี้รอลูกค้ามาติดตั้งนะครับ เรียนนะครับว่า ให้ดูที่ texture นะของหนังนะครับ หนังทำในบ้านเรา หนังทำใหม่ หนังทำเลียนแบบ หนังใช้แล้ว ยังไง texture ของหนังอ่ะจะดูรู้ทันทีเลยครับว่าเบาะเนี่ย มันมีการใช้งานมาแล้ว หรือเป็นเบาะใหม่ สังเกตดูนะฮะ รูปเนี่ยฮะ จะสักๆนิดนึงนะฮะ จะไม่ได้ลื่น และสังเกตดูนะครับ ไม่มีความเป็นต้องลงแว็กซี่นะฮะเพราะว่านี่มันเป็นหนังใหม่ครับ หนังตัวนี้เป็น Exclusive Nappa นะฮะ ตัวนี้เป็น Nappa นะฮะ Exclusive Nappa ตัวนี้เป็น Perforate Nappa คือหนังรู ในนี้จะมี Ventilate Seat ก็คือพัดลมระบายอากาศ นะครับ มี Badge AMG นะฮะ แล้ว เราสามารถเพิ่มออปชันได้ด้วยนะครับ แต่อันนั้นต้อง สั่งผลิตนะครับ สั่งผลิตใหม่ ในส่วนของตัวที่เป็น โครเมียมหรือว่า copper ด้านหลังเนี่ยฮะหรือปีกข้างเนี่ยเราสามารถทำเป็น pure carbon pure carbon นะครับไม่ก็คือต้องรื้อเบาะมาใหม่ แล้วก็ เอา pure carbon ประกอบกลับเข้าไป ไม่ใช่งานที่ขายตามท้องตลาดที่มันเอาไอ้คาร์บอนมาแล้วใช้กาวมาติดแผ่นหลังนะครับ อันนั้นมันจะไม่สวยแล้วแนบไม่สนิท แล้วชิ้นงานเองเนี่ยจะไม่สามารถประกบให้มันแนบชิดสนิท แล้วก็จะมีไม่ครบส่วนนะครับ ไม่เหมือนกับงาน custom ถ้าเป็นงาน custom เนี่ยเราจะใช้เบาะเดิมอย่างเดิม แล้วก็ดีไซน์ตามแบบที่เราต้องการนะครับ แล้วประกอบกลับเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้ความแนบ ความสวย ความเนียน ความเนียบของการตัดเย็บที่ เป็นศาสตร์และศิลป์ของทางเยอรมันทางยุโรปนะครับ ในนี้อย่างที่เรียนครับก็คือมีทั้งตัวคูเป้แล้วก็4ประตูนะฮะมีในรถทุกๆรุ่นนะครับ แล้วก็ ที่พิเศษจริงๆเลยคือ มีอยู่คู่หนึ่งนะฮะแถวที่ 4 ด้านซ้ายมือเขียนคำว่า F นะฮะตัวนั้นนะฮะจะเป็นของตัว 45 นะฮะเป็นของตัว 45 ก็คือใส่ได้ใน GL A GLC ไอ้โทษ GL ขอโทษครับ GLA GLC GLB A Class CLA ที่เป็นรหัสโมเดลล่าสุดคือ 118 นะฮะ 177 247 นะฮะ ใส่ได้ครบเลยครับ นะฮะนี่ฮะมีอยู่คู่เดียว อันนี้มีอยู่คู่เดียวจริงๆนะครับ มันหาไม่ได้เลยฮะ เนี่ยสังเกตคือตัวนี้จะต่างกับตัวอื่นคือว่าตัวที่ ตำแหน่งใต้รองน่องนะฮะตรงนั้นนะฮะมันจะยืดออกไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นของ 205 ถ้าเป็นของ cls ถ้าเป็นของ E-Class มันจะยืดออกได้หมดนะฮะและตัวนี้ที่สำคัญทั้งหมดเลยนะที่ผมนำเข้ามาเนี่ย เป็น Full Electric ครับ แล้วเป็นเบาะรุ่นพวงมาลัยขวานะครับ เราสามารถที่จะโค้ดนะฮะ ให้ใช้งานได้ครบถ้วนสมบูรณ์ไม่มีไฟโชว์นะฮะพวงมาลัยสามารถเลื่อนขึ้นลงได้ Memory ได้ทั้งหมดนะฮะ No error show ที่ หน้าปัดนะครับ อันนี้คือหนึ่งความภูมิใจที่เรานำเสนอนะฮะเราเป็นร้านขายของแต่งแท้รถเบนซ์นะฮะที่เน้นการมีสต็อกสินค้าเลยเนื่องด้วยอะไรนะฮะเนื่องด้วย เราไม่ต้องการให้ผิดพลาดกับลูกค้า เพราะณปัจจุบันในสถานการณ์โควิดหรือก่อนหน้านั้นเองเนี่ยการสั่งของเองเนี่ย30 วันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าการส่งของที่เยอรมันมันมีรอบฮะและอย่างตอนนี้ฮะ ตู้ทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่อเมริกานะครับตอนนี้ค่า freight ที่จะส่ง มาประเทศอะไรทั่วโลกเนี่ยเราต้องไป fight ราคาสู้กับคนอื่นเขาเพราะเนื่องจากตู้มันขาด นะครับ ไม่ต้องโอเคก็คร่าวๆประมาณนี้นะฮะในส่วนของตัว ชุดเบาะ AMG Recaro ที่เป็น brand new นะฮะ คุณที่สนใจมาชม ชุดเบาะจริงได้ที่ช็อป นัดหมายผมล่วงหน้านะฮะผมคอยอยู่พาชมแนะนำอธิบายทุกขั้นตอนการดูเบาะนะฮะ การทำงานการติดตั้งผมทำด้วยตัวเองนะฮะ วันนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ขอบพระคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับ